ในวันที่สายฝนเทลงมา เหมือนกับหยาดน้ำตาของผมณตอนนี้ ความรู้สึกยังคงอัดแน่นอยู่ภายในใจ ในวันที่ผมกับเธอต้องจากกัน และไม่มีวันหวนคืน เรื่องราวต่อจากนี้ไป จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ได้ผ่านพบกับหญิงสาว ที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปณเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้คนมากมาย แต่มีเพียงแค่เด็กหนุ่มผู้นี้ ที่ไม่สนุกสนานไปกับคนในเมืองเลยแม้แต่นิดเดียว เขาป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ โดยโรคนี้ทำให้จิตใจของเขานั้น แทบจะพังสลายออกมา ในวันที่ท้องฟ้าดูหม่นหมองเด็กหนุ่มผู้นี้ได้ใช้ชีวิตทุกวันอย่างปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขา ผู้คน เพื่อน หรือแม้แต่พ่อแม่ หรือญาติ ก็ไม่สนใจในตัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เหมือนเขาคนนี้ ได้ถูกทิ้ง ให้อยู่เพียงลำพังในโลกที่แสนว่างเปล่านี้ ในวันนั้น เด็กหนุ่มก็ได้ฝันเห็นถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพัง ในความมืด ซึ่งเหมือนกับตัวเขา ที่ไม่มีผู้คนเคยสนใจ และปล่อยให้อยู่เพียงคนเดียว เด็กหนุ่มก็เลยเข้าไปปลอบอย่างอบอุ่นและเศร้าหมอง นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะอยู่ข้างๆเธอเอง ฉันจะอยู่กับเธอ ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว เพราะงั้น อย่าร้องไห้เลยนะ ทันทีที่เด็กหนุ่มพูดจบ บรรยากาศจากห้องที่เต็มไปด้วยความมืดมิด กลับมีแสงสว่างเกิดขึ้น ทำให้เด็กผู้หญิงคนนั้น ยิ้มออกมาด้วยใบหน้าที่แสนจะมีความสุข แล้วพูดกับเด็กหนุ่มคนนั้นว่า ขอบคุณนะ ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอเหมือนกัน เพราะงั้น อย่าเศร้าไปเลยนะ จากนี้ไป ช่วยยิ้มออกมาให้ฉันได้เห็นทีนะ ในขณะนั้น เหมือนมีคนเข้าไปพังกำแพงภายในหัวใจของเด็กหนุ่มคนนี้ เข้าไปเยียวยาหัวใจ ที่แทบจะพังสลายหายไป เหมือนราวกับว่าเป็นปาฏิหาริย์ และแล้ว เด็กหนุ่มก็ได้ยิ้มออกไปทั้งน้ำตา ด้วยความโศกเศร้าและดีใจ นี่เป็นความฝันใช่ไหม ถึงมันจะเป็นแค่ความฝัน แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่ได้มาพบกับเธอขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ งั้นก็ฝันดีนะครับ